Your pizza's here.
แม่งเอ้ย ว่าจะไม่เล่นแล้วไอ้เกมนี้เนี่ย แม่งมาอีกแล้ว ชอบดูกันจังไอ้เกมผีเนี่ยผีเด็กดอกทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่แล้วกูตาย เราก็ต้องมาใช้กรรมด้วยกันกับมึงอีก ยังไง ลุงอ้วนพุ้ยมึง อย่านะ part แล้วนี่มึงยังไม่เข็ดกันอีกเหรอจะมาขอ part 2อีกเปิดให้กูพร้อมเลยนะ ว่ากูเสียวอะ <laughs> นี่เราเข้ามาทำอะไรกันในเกมนี้เนี่ย โอ้ยว้าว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  <laughs> มีใครขี้อยู่ล่ะครับ อ๋อไม่มี สงสัยเมื่อกี้นี้ ไดโนเสาร์มันทำหล่นเนาะ นี่มึงหลบกูอยู่บนเพดานวะเนี่ย เฮ้ย แห่พ่อมดิ โอ้ย หากพวกเรากำลังจะตายจนตบมือพันซูมเข้าซูมออกหากพวกเรากำลังจะตายจนตบมือพันซูมเข้าซูมออกกูจะซูมทำไมเนี่ยมีแอปเปิลให้กินด้วยแม่งมีห่วงใยสุขภาพกูด้วยนะ ไม่ต้องทำประกันเลยนะฮะสุขภาพเนี่ย เคยถามไหมว่ากูกลัวไหม กลัว <laughs> มึงยังจะมาอีกเหรอ part นี้เนี่ย โอ้โห ชอบเล่นอะไรแปลกๆสวัสดีครับ ว่าไงเพื่อน นั่งนิ่งเลยนะมึงนะ ปิดประตูให้กูด้วยนะ เปิดเพลงเพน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 แล้วก็มาอีกห้องนี้ แม่งวิ่งไปกูไม่ไปหรอกนะกูไม่โง่กูไม่โง่ อัพเฟส Happy New Year New Year What เดี๋ยว What did Yeah บางทีนี่ก็เล่นกันแรงเกินในเกมนี้เนี่ย อันนี้ห้องอะไรวะ ห้องโอ้โหโอ้ โห โอ้อีผีผู้หญิง ผีผู้หญิงกูจะเตะให้คว่ำ น่า ไม่ใช่ดิผีเด็กกูจะเตะให้คว่ำ นี่เปิดไฟ น่าไปศึกษาวิธีเล่นมาละ คอมเมนต์ใน YouTube บอกกูมา บอกว่าเจอผีเด็ก ให้จ้องหน้ามันเข้าไว้ น่าเราต้อง strong นะ strong you know strong มันจะ strong อะไรก็แล้วแต่นะกูโดนหลอกทีเดียวกูเลิกกูปิด นะอยากดูกันจังเลยเกมนี้เนี่ย สตองหาเลยล่ะ กูโดนหลอกกูสตองอยู่คนเดียวไหม พวกมึงนั่งขำกันทุกคนเลยก้ากากพี่เจมส์ขำกรีดสะใจ กูจะตายหายแล้วชีวิตจริงเนี่ย จับเมาส์นี่เหงื่อยังเต็มเมาส์เลยเนี่ยอ้าวมาบ่นให้ครบเลยมา ขำกันจังเลยคนกลัวผีเนี่ย ฮะ ขอให้มันมาข้างหลังคนดูนี่แหละ ไม่มีนะไม่ได้ลบหลู่นะแต่บอกว่าอย่ามาเลยดีกว่านะ อยากจะแรปแต่ว่า rap is now เนี่ยไม่ต้อนรับ โอเค rap is now you know what the fuck
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple.
โอ้ เสียงวิทยุ แม่
The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by.
นี่อะไรเนี่ย โอ้ แม่งบอกว่าไม่จะฆ่า กู
The front door was wide open and the bodies
<laughs> ไม่เอาแล้ว
seen from the street.
กิ้งกองกางกองกองกางกิ้งกู ใครแม่งคิดเพลงนี้วะใครแม่งคิดเสียงนาฬิกาวะเนี่ย ฮะ นี่จะเห็นหน้าแม่งเหลือเกินนะ ปิดประตูอย่าปิด ประตูอย่าปิด สัมผัสได้เลยว่ามันมาแล้วนะฮะขนนี้เริ่มลุกแล้ว โฟงไฟนี่เริ่มปิดแล้ว แม่งเริ่มไล่กูละ ห้องนี้แม่งมืดว่ะ ห้องนี้แม่งมืดว่ะกลับไปห้องเดิมดีกว่าว่ะ ไฟอยู่ไหนวะ ไฟอยู่นี่ว่ะแต่กูปิด <laughs> กูเปิดแล้วก็ไว้อย่างนั้นน่ะ <laughs> อยากจะแรปนะฮะแต่กูแรปไม่ออกแล้ว น่ากูใส่เกียร์หมาวิ่งอย่างเดียวละตอนนี้ สวัสดีจ้า เหรอ กูมาจากห้องนั้นมันก็ปิดไฟห้องนั้นกูมาจากห้องนี้มันก็ปิดไฟกูจากห้องนี้ ต้องการอะไร น้ำส้มน้ำเขียวน้ำแดงเฟนต้าเป๊ปซี่ แล้วจะเอาเล เกี่ยวอะไรกับเลวะเชื่อได้เลยว่าคนดูตอนนี้แม่งกำลังหลีเสียงอยู่ นะกูรู้ นะสวัสดีครับ เปิดเสียงให้สุดนะ เดี๋ยว มึงเอง ว่าไงอีเด็กดอกแง่ แง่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  แล้วไง เก่งจริงมึงมาเด้ นี่มึงจะแข่งจ้องตากับกูเลย ฝันอย่านะหายไปแล้ว <laughs> กระจอก กระจอก เหงื่อกูไหลเต็มเมาส์เลย เหงื่อกูไหลเต็มเมาส์เลย โอเคโอเค โอเค yes yes แล้วไฟห้องนั้นจะปิดทำไม โอเคไม่ได้ปิดนี่หว่า เมื่อกี้นี้ที่ยืนจ้องหน้ากับมันนี้สารภาพไปนะคือ ไม่ได้กลัวเลยเนี่ยจริง นะ เอ๊ <laughs> ว่าไง มึงอายเหรอ กูเนี่ยสตองพอว่ะอีดอกนะตบคว่ำเลยมึงอย่ามึงเข้ามาหลอกกูมึง โดน กูกลืนน้ำ <laughs> พูดแล้วก็กลืนน้ำลายตัวเอง ไปได้แล้วเว้ยจะปิดไฟปิดหาพ่อมึงเหรอ เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง นะเห็นนะจ๊ะ เขาว่าผีนั้นไม่มีเงานะฮะ ทำไมอีดอกนี่มันมีเงาวะ ยัง ขากูสั่นแล้วเนี่ย <laughs> ไปได้ยัง ขากูสั่นแล้ว เฮ้ย ไปได้แล้ว เอาจะไปนู่นอีกโอ้โห มึงนี่หลายทีเหลือเกินนะวับไปวับมาเนี่ยฮะ พ่อชื่อแอนติเมตเหรอ นะมึงบิงได้เหรอฮะ กลับบ้านไปกินนมนอนไปอีดอกไป ไป ว่าพ่อแม่งไม่สั่งสอนแล้วยังไงฮะกูบอกว่าไปเนี่ย นั่นแหละไปลูก พูดแล้วให้ฟังกันบ้างนะมากัน ไหนวะ แล้วมึงจะไปอยู่ท่ายากเลยตรงนี้เนี่ยเฮ้ย ฮะ ลำบากกูดูเข้าใจไหม ไม่ไปกูจ้องมึงจริงด้วยอ่ะ มา
Connection lost.
Connection lost เหี้ยอะไร มันหลุด TS ในตอนนี้ กลัวเป็นเหมือนกันนะเว้ย เฮ้ยเสียงปิดไฟข้างใน มึงเป็นลางสังหรณ์มาก เป็นลางสังหรณ์แห่งบ้านทรายทองพ่อปิดไฟทำไมเนี่ย ปิดเองแล้วก็ด่าเอง กูเปิดให้ทุกดวงเลย เป็นลางสังหรณ์แห่งบ้านทรายทอง มึงกลัวกูใช้ไฟเปลืองขนาดนั้นเลยเหรออีดอก หลอดประหยัดไฟเบอร์5ก็มีนะมึงซื้อไปใช้มั่ง อีนี่ขยันปิดจังเลยเปิดจักปิดจังเนี่ยฮะ โอ้ลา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 โว้ว shit I'm fine I'm fine yeah เปิดเพลง เปิดเพลง เปิดไฟ ตื่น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 ห้องเฮียอะไรเนี่ย อ๋อเหรอ เดี๋ยว กูเปิดเพลงแล้วกูจะได้ยินเสียงมันไหมเนี่ยปิดก่อน โอ้เย่ เย่ กีกองกลางกอง ไฟไม่โอเค เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้ยว้ายพ่อตาย กูกินน้ำนี่ไม่ได้ช่วยให้กูใจเย็นขึ้นมาเลย มึงจะขยันปิดไฟหาอะไรล่ะเดี๋ยว ได้ยินเสียงอีเด็กดอกมึงอยู่นี่ ฮัลโหล โอ้โหว้ายพ่อค่ะ โอ้โห พ่อ กูจะทำยังไงนี่ ขยันมาจังเลย โอ้ย โอ้โห พ่อมึงเนี่ยกูไม่ไปไหนแล้ว โอ้โอ้โอ้พ่อมึง กูไม่หันไปจริง เฮ้ยได้ผลวันต้องใส่ต้องไม่มองวัน อีเด็กดอกไงเพื่อนเนอะรักกันนะ รักกันไว้เถิดระเบิดขว้างป่ากัน ไปได้ยัง ไปดี คนเด็กฉันหลอดพ่อมึงดิ ว้า อย่า มัน มึงโอ้โห ดูหน้ามึง กำลังจะแบบโอ้ คุณผู้ชมดูปากมันฮะคล้ายๆกับมันพูดคำว่าพ่อมึงโอ้โห แถวบ้านเขาเล่นอย่างนี้กันวันปีใหม่นะฮะผมก็เพิ่งเข้าใจตัวเองเหมือนกัน รักกันนะแน่หายวับ อีห่า ขยันปิดไฟจังเลย โอ้ย ไปแม่งอยู่ 2-3 ห้องนี่แหละ อย่าเพิ่งมาได้ไหมขอน้ำ โอเค ปิดหาอะไรวะ หัวเราะหาพ่อมึงก็เตะคว่ำ เดี๋ยว กองกลางกลางกอง กูเกลียดเสียงนี้โว้ย กลับมาที่เดิมอีกแล้ว ให้มันเล่นอีกแล้ว โอ้ย สวัสดี Happy New Year นะ เฮ้ยอ๋อ นี่ไงอีดอกแม่งยืนนิ่งอย่างกับป๊อปปิ้ง แล้วก็ไปกินหมูปิ้ง คือไม่มีอะไรจะพูดกับมัน โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กูเกลียดมันกูเกลียดมัน มาอีกแล้วเหรอ มาทุกปีนะมึง ฮะ ดมกินตดกูไหม จะหันหลังก็ไม่ได้ แม่งมาหลอกกูอีก ตบแม่งไอ้ความไม่ดีไหมเนี่ย ทำไมไม่ตบวะกูถามจริงนะฮะมาส่งพิซซ่าทั้งทีเดี๋ยวมันไม่ตบอ้ายอย่า เล่นอะไรไม่เล่นแม่งเล่นปิดไฟอีดอกมาอีกแล้วมึงนะมึงนะ ปิดจากห้องนั้นก็มาห้องนี้ปิดจากห้องนี้ก็ไปห้องนั้นแน่มันว่างมากใช่ไหมอีดอก นะ พ่อแม่ไม่บอกเหรอว่าจะเล่นกันแบบนี้เนี่ย ฮะ เอ้า มึงจะหายมึงก็หายไปเลย กูอยู่แค่ห้องนี้ได้ไหมเนี่ย เสียงแป้งมา แล้วเสียงมากูอยู่แค่ห้องนี้ไม่ไปไหนอ่ะ เปิดปิดทำ อาจารย์เอลูก มีปัญหามาเคลียร์กูที่บ้าน ตอนนี้มึงปล่อยกูออกไปก่อน จะล็อกหาพ่อหมดประตูเนี่ย เฮ้ยเสียงแม่งมาอีกแล้วไอ้สัส โอ้โอ้พ่อมึงนี่ ไหนวะ โอ้ยแม่งปิดหลบเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยแม่มึงชื่ออีแอบเหรอคะ ฮะมึงบอกชื่อแม่มึงมากูจะได้รู้ นะเริ่มถี่แล้วนะ ทีถี่มากก็ไม่ดีนะไม่ชอบ บองตรง บองตรงกูอยู่แค่ตรงมุมนี่แหละ รู้สึกปลอดภัยเสียงอะไรปิดปิด ปิดปิดเปิดเปิด เสียงเริ่มมาเริ่มไล่มาแล้วแก๊กแก๊กแก๊กมาเนี่ย น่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  อย่า โอเค มันเฮ้อแล้วแม่งเฮ้อไม่ไปแล้วเฮีย อยู่แค่เนี้ย กูไม่เข้าทำไมครับไปครับ ไหนวะ เฮ้ยพ่อมึงนี่หาไม่เจอ โอ้ย แม่ง โดนสติวพง เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ผม เชี่ยแม่งกูไม่ไหวไรสัตว์ กูลงไว้ตรงนี้นี่แหละไอ้เหี้ยแม่งเสียงอยู่ในห้องนี้อีกพ่อมึงมากันสองตัวไอ้เหี้ย มา double คุยเอ้ย